ใบความรู้ที่สอง สร้างห้องประชุม Google Meet ให้ทุกท่านพิมพ์ไปที่ ยู อาร์ แอล แล้วก็พิมพ์คำว่า google dot com ก็จะเจอในส่วนของหน้าจอ Google แล้วก็ให้คลิกที่แอป Google เพื่อที่จะหาไอคอนของ Meet ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไป เราก็จะเจอในส่วนของการประชุมทางวิดีโอที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ก็จะเป็นแอปพลิเคชันของ Google Meet แล้วก็ใช้บัญชีล็อกอินในส่วนของที่แอดมินได้ให้ไว้ มาที่การประชุมใหม่ เพื่อที่เราจะทำการส่งลิงก์ไปให้ผู้เข้ารับการประชุมด้วย ก็จะมี สาม เมนูนี้ให้ทุกท่านคลิกที่การประชุมใหม่ แล้วก็เริ่มการประชุมทันทีค่ะก็จะเจอในส่วนของการประชุมของคุณพร้อมใช้งานแล้ว พร้อมกับให้ทำการเพิ่มผู้คนเข้ามาเข้าร่วมห้องประชุม ก็จะมีในส่วนของลิงก์ที่สามารถก๊อปไปให้ทางอีกช่องทางหนึ่งได้ค่ะ เราก็ทำการเพิ่มคนเข้าร่วมห้องประชุมโดยใส่อีเมล พิมพ์อีเมลเข้าไป อีเมลนี้จะเป็นอีเมลที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน หรือว่าอยู่คนละองค์กรก็ได้นะคะ ก็จะได้รับทางช่องอีเมลในที่นี้จะลองเชิญผู้เข้ารับการประชุมสองท่านนะคะ สอง Account เราก็ได้ Account ทั้งสอง Account ที่เราส่งอีเมลไปแล้วนะคะในส่วนของเมนูที่อยู่ด้านล่างก็จะมีเปิดไมโครโฟนนะคะ หากเราต้องการใช้เสียงหรืองดใช้เสียงเราก็สามารถคลิกที่ไมโครโฟนได้ ในการเปิดกล้องหากอยากให้เห็นภาพก็สามารถเปิดกล้องแล้วก็จะมีการใช้คำบรรยายแทนเสียง แล้วก็จะมีอีโมจิส่งความรู้สึก ที่เป็นการส่งสัญลักษณ์ให้เวลา เราประชุม แล้วก็มีการนำเสนอทันที หากต้องการนำเสนอสไลด์งาน หากต้องการใช้ แสดงความคิดเห็นหรือใช้ไมค์สามารถยกมือขึ้นก่อน แล้วก็มีตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีไวท์บอร์ด มีเปลี่ยน layout อ่าเดี๋ยวเราจะพูดในอันต่อไปนะคะ หากต้องการออกจากประชุมเราก็สามารถ คลิกที่สัญลักษณ์รูปโทรศัพท์